สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ยังอยู่บนดอยนะคะ อีกมุมหนึ่งนะคะทุกคน ตรงนี้เป็นร้านคาเฟ่นะคะ ตรงนี้นะคะ ปลอดคนมากทุกคน ไม่มีนักท่องเที่ยวนะคะ เป็นวันอังคารเนาะ ลมแรงมากทุกคน ลมดังปุบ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 เลยนะคะ เมื่อกี้ ดูต้นไม้ซะก่อน <laughs> เดี๋ยวป้าจะให้ดูด้านหลังนะคะ ตอนนี้ยังไม่เคยพามาทำคลิปแต่ว่าเคยไลฟ์สดอยู่นะคะ คนดูภูเขาหินเนาะ ตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็จะ เขาจะอนุรักษ์นะคะ ทำเป็นหอคอยอะค่ะ ฮะ รถนักท่องเที่ยวหรือเปล่าป้าไม่แน่ใจ ฮะ กระเช้าค่ะ กระเช้า กระเช้า ป้าเดิน เดี๋ยวจะพาชมวิวอีกจุดหนึ่งนะคะ มือสั่นก็ขออภัยนะคะ ทุกคน ลบสามค่ะ ยังอยู่ที่ลบสามนะคะ ก็เป็นหอคอยค่ะ คนสมัยก่อนนะคะ มือป้าสั่นทุกคนขออภัยนะคะ <laughs> เสียงก็จะสั่นๆนิดหนึ่ง ฮะ <laughs> มือก็จะสั่นทุกคนขออภัย ลบสามค่ะ ลบสามนะคะ ป้าพาไปดูจุดชมวิวนะคะ กระเช้าทุกคน กระเช้าไฟฟ้าเนาะ หนาวมากทุกคน มือแข็ง ฮะ มีนักท่องเที่ยวอยู่นะคะ ตรงนั้นคือสัญลักษณ์ของเมืองเนาะ ชื่อเมืองนะคะ นามิว แต่ว่าอยู่ตรงนี้มันจะเป็นด้านหลังทุกคน มันต้องนั่งเรือค่ะ นั่งเรือชมแล้วมันก็จะเห็นนะคะ <laughs> มือป้าสั่นขออภัย เด็กนักเรียนมาค่ะ ได้ยินเสียงแล้ว จอกจอกแจแจเลย เด็กนักเรียนมา ทุกคน <laughs> ได้ยินเสียงแล้วค่ะ ขออภัยเด้อ มือป้าสั่นนะคะ อ้าว รถกระเช้าหยุด ทำไมเนาะ นี่ที่ป้าไลฟ์เมื่อกี้ป้าผ่าลอดตรงนี้นะคะทุกคน เอ๊ะได้ยินเสียงเด็กมา หอคอยค่ะ ลบสามองศาทุกคน นี่แหละ อีกด้านหนึ่งนะคะ หนาวมาก ตรงนั้นที่ป้าพานั่งเมื่อกี้นะคะ ตอนที่ป้าไลฟ์สดเนาะ ตรงไปก็จะเป็นซิตาเดนนะคะ ตรงนั้นเป็น perfume เป็นน้ำหอมนะคะทุกคน มีหลายยี่ห้อนะคะ รถกระเช้าสวนกัน เขาสวนกันเขาจะช้ามากเลยค่ะ ตรงจุดนี้เลยนะคะ <laughs> มือป้าก็จะสั่นทุกคน <laughs> ก็สวนกันเขาระวังมากเลยค่ะ นานเลยเนาะตรงนั้น คงกลัวจะเกี่ยวกันเนาะ เพราะแรงโยกเนาะทุกคน เขาเบรกจนจุดสุดเลยนะคะน่ะ แบบว่านิ่งเลยแล้วค่อยๆขยับ ผ่านแล้ว <laughs> พ้นแล้วนะคะ สตาร์ทใหม่เลย ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังแรงใจที่มีให้กับป้าแมวนะคะ คุณค่ะ สวัสดีค่ะ